โอ้ตัว
ก่อนจะถึงไฟแดงมึงสังเกตป้ายมันจะเป็นร้านไอ้เนี่ย ร้านข้าวมันไก่ ก่อน มันจะมี
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะที่รักในการตกปลาทุกท่านฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ มาถึงแล้วจอยก็เอาเลยนะครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้โหนี่ฮะ
โรแรกเลยครับ
ปลาหมานเลยเนี่ย
ผม ทีมงานต้อมฟิชชิ่งครับ วันนี้ทีมงานมาเยอะแยะเลยครับวันนี้
วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม
ก็
ต้อมฟิชชิ่งนะฮะก็อย่าลืมกด
ตีเขาริม
Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ น้ำมนต์ครับ
สวัสดีครับ
อีกคนครับน้ำบิ๊กครับผม
ทีมใหม่ครับทีมใหม่ครับ
เรียกหนาเลยตายแล้ว
<laughs> นี่นะจอยก็
ทีมใหม่ครับ
เอาประมาณแล้ว
ครับผมได้แล้วครับตัวหนึ่ง วันนี้แดดแจ่มใสมากเลยครับ สุดยอดครับวันนี้
ตีข้างกระจอยนี่แหละ
ไม่ก็มีมาอย่างนี้ประมาณ5 คนครับ แต่บอกหาคนเนี่ยมาหาคนครับมื่อนี้
นี่ก็ผบ.น้ำมนต์นะครับผม น้ำไหลแรง นะจอยแล้วจะให้ผมไปตีตรงไหน
ผมตีตรงนี้น้ำก่อนครับ ลองกันแค่ องศาได้ไหม งั้นต้องตกตรงนั้นที่แรก
เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวไปรับชมเลยครับเข้าข้างตลิ่งหมดแล้วน้ำไหลแรงมาก
เขาลงมาลิงหมดแหละ
เอาชื่อคลองอะไรนะ
คลองสารครับคลองสาร
คลองสารนะ <laughs> คลองสารเขตไหนเนี่ย
ตรงนี้เขต
ใช่อย่างเดียวอ่ะ
อันนี้เขตดอนตูม
อ๋อ
เขตเมืองดอนตูม
ดอนตูมนะครับผม
ถ้าฝั่งนู้นเขตกำแพงแสน
เดี๋ยวเรียกไปไหน
อ๋อ
นี่ยังไง
ข้ามฝั่งคลองกำแพงแสน โอเคครับผม ถ้านานาจะมาก็ตะกัวเม็ดใหญ่ๆนะเข้าข้างตลิ่งหมดแล้วของผมอะ
เอาหมดเลย
โอ้น้ำไหลแรงมากเลยฮะ แต่ปลาตัวใหญ่ขึ้นใต้กอไผ่เยอะว่ะ
เออตรงนั้นแหละเยอะ ตีเข้าไปดิ
ตีเข้าไปเอาอะไรอะ
ข้างล่างมันโล่ง
<laughs>
ตัวกระดิ่งหลุด
ตัวใหญ่เลยเนี่ย ไม่อยู่
วัดสไตล์เลย
ได้กันเท่าไหร่แล้ว
ได้กันเท่าไหร่นะ
5-6 ตัวแล้ว
ได้เยอะแล้วมั้งห้าว
เฮ้ยลืมเอามีดมาตั้ม
นั่นมีด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟ้าได้
เอาเลย
อยู่ป่ะวะ
มาแค่นี้เอารถมาทำไมว่ายน้ำข้ามมา
เมียเอารถไปทำงานว่ะ
ว่ายรถ
อีกคันมันสตาร์ทไม่ติดอีกห่าละเอ้ย
ว่ายข้ามมาดิแค่นี้ใกล้เอง
โอ้ว่ายเข้ามาแป๊บเดียว
เอามาทำไมเปลี่ยนน้ำมัน
โดดมาปุ๊บ3 วันพุ่งตรงวัดแหลมมะเกลือ
เอาดิเนี่ย
นั่นบอก
เอาดิ
ม้วนก่อยๆยาประหลาดเข้านะเนี่ย
อ๋อมนก็
มะม่วงครับ
กินเหมือนกัน
ปลาชีก็
เมื่อกี้ของผม ก็
ตัวเนี่ย
ปลาชีก็
อยู่เปล่าไม่รู้หลุดไปแล้วของผม
เดินข้ามไปนู่นเดินข้าม
อยู่ไว้อยู่ข้ามแหละถูกแล้ว
ข้ามไปเลย
ข้ามแล้วถูกแล้วข้ามแล้วถูกแล้ว
ข้ามบนข้ามบนเบ็ดข้ามบน
อันนี้ข้าม ถูกแล้ว
อยู่
เออ
อยู่
เอ้ยโหตัวสวยเว้ย สุดยอดสุดยอด
ประมาณ
โอ้โหไซส์สวยว่ะกำลังไซส์ฝ่ามือเลย
เนี่ยไซส์เนี้ยวันนั้นน่ะ
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับน้ำมนต์เดิมแล้วเบ็ด2 คัน
ถึงเที่ยงคืน
คืนที่ห้องฝนตกป่ะ ที่นู่นนะ
โอ้อย่างกับฟ้ารั่ว
ไอ้นี่นอนไว้ เอาเลย แน่ แจม แจม ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
ก่อยากว่าแล้ว
ไอ้จอยถ่ายวีดีโอหน่อยดิ
ถ่ายอยู่นั่นเลยเหรอ
ปล่อยไปแล้ว
ปลาแต่ละตัว
ไปทำแล้วปะ
เนี่ยเก็บ
โอ้โหพี่ได้ถ่ายวิดีโอป่ะ
เนี่ย ถ่ายไว้อยู่ผมไม่ได้กด
ถ่ายนั่นไง
เก็บไปครึ่ง
เอาได้อยู่หรอ
ได้ ตัวนึง โอ้โห ถ้าลึกก็ไม่บอก
ลึกโอ้โหอย่างลึกอ่ะ
บอกพูดเลย
สวยมาแล้วครับผม มังใสฝ่ามือเลยครับผม โอ้โห นี่ครับผม มังใสสวยเลย ยอดครับผม รับชมกันไปเรื่อยๆครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนายโยปลดล็อกแล้วครับผมตะเพียนหางแดง ใช่เปล่าเฮ้ยอันนี้มันอะไรปลาอะไรวะ ปลากระแหโอ้โหใสสวยเลย
มาแล้วหนึ่งนะครับบวกหนึ่งแล้ว
ยอดครับผม บวกหนึ่งแล้วใช่ไหม ทำกระแห กระแหหางดำ
โอ้ยปากฉีกแล้วจะจ่อยเลย
เอาครับเบ็ดผมกินแล้วนะจอยวัดดูนี่จะได้ มีผลงานไหมนะได้ดูว่า อย่าติดผักพอดนะดิ
ดึงเขาปักตบนะไม่ใช่ดึง
จอยติดแล้วนะ
ติดเขาปักตบ
เรียบร้อยเลย
โอ้ใสดีใสดีใสสวย
โอ้ย สวยครับผม
อ๋อ
มาแล้วครับผม
มาแล้วครับ
โอ้โห ไอ้อย่างนี้ รอมา1 ชั่วโมง <laughs> สุดยอดครับผม
อย่าลืมกดตะไคร้นะครับผม
ใส่ลูกใส่กล้องใส่ลูก ขาด
ระวังนะ
ปากขาด
ติดกับต้นไม้อ่ะ
ปากฉีก
ปากฉีก หลุดเปล่า ไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุด
ดูก่อน พักกัน
อ้าวสวย
ต้องกินที่เอาอันนี้ก่อนทีละคนกัน
มาแล้วครับผม
เดี๋ยวครับผมได้แล้วครับ
จอยกับซีแล้วก็อันนั้นกันละ
อย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามด้วยครับ
อย่าลืม subscribe นะครับผม
จับให้ละเอียดเลยนะครับ
เดี๋ยว ซื้อส้มตำมาจนกลิ่นส้มตำ ตลบจมูกจนเวียนหัว
อยู่ของนี่กะ
เอาตัวขยับ
กินข้าวกันครับผมข้าวเช้าข้าวเช้าลองท้องก่อนกี่โมงแล้วเนี่ย
4 โมง 9 โมง 10 โมงแล้ว
จะ10 โมงโตแค่นี้เนี่ยน้ำจิ้มอันนี้
9:48กินข้าวกันครับผม
มา
ส้มตำ
อ่ะอันนี้คอหมูย่าง
คอหมูย่างโอ้โห
อ่ะอันนี้ผักกับ
มาอย่าลืมคลิปนั้นลงด้วยนะที่หล่นน้ำ
ส้มตำอร่อยอยู่ นี่ละแซ่บอ่ะ โอ้โหอันนี้ไม่ต้องถามพี่นะว่าตรงไหนร้านไหนอ่ะ
นู่นน่ะ
บอกไม่ถูกอ่ะ
โอ้สูงเลยเหรอ
เดี๋ยวขี่ไปเจอโรงหมูอ่ะ เจอปีเลย
อันนี้ผัก
เป็นไงครับน้าจ่อยวันนี้
ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้มาครบกันหมดแล้วครับ ตอนนี้ต้องพักกันอยู่ครับ
นี่ฮะมาลากต่อด้วยกันนะครับผม
เราจะเอาเบ็ดงัดต่อขึ้นวันนี้
<laughs>
เพิ่งกินเสร็จเมื่อกี้เนี่ย ก่อนหน้าพอดีเลย ผมมาแล้ว ไม่มา ดีแล้วมาให้มา เขาว่าพลาดได้ไงวันนี้
ตัวแป๊บเดียวค่ะ
วิ่งผ่าน ชนเชือกหรือเปล่า อ๋ออยู่
กดแล้ว เอ้า
บ้าเปล่าเนี่ย
ของตัวเองนี่แหละ
มันหลุดตรงหญ้านี่หลายตัวเนี่ยด้วย โอ้โหมนครับ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆเอง
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะ
ดูดิจับตัวนิ่งๆ
ปลาขาวหางแดงตะเพียนหางแดงเหรอเพียนหางแดง
เดี๋ยว นี่
อ๋อตะเพียนหางแดง ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้อยู่ใกล้ๆ
ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
<laughs> เอาของน้อยจอยก็เอาอีกแล้วครับ วัดเออ ติด
อยู่
อยู่ไหม อยู่ของผมมาด้วยดีนะน่ะ
ไหนบ่
เออเอามาเลยเอาขึ้นมาเลยอยู่ปลาอยู่ด้วย
อยู่
ยกขึ้นมาโอ้โหปลา สังขวาส โอ้ยสังขวาสใสสวยป่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาปลาขึ้นมาก่อน หมดแล้วของผมพันกันหมดแล้ว
ใส่ยกขึ้นมาหมดแล้ว
สังขวาสโอ้โหตัวเบลอเลยเพิ่งเคยเห็นสังขวาสตัวใหญ่ขนาดนี้
ครับผม
โอ้
โมงไปครับขอบคุณครับขอให้ทุกคนใจนะครับผม
สุดยอดเลยว่ะตัวสวยเลยสังขวาสตัวนี้
สวยๆครับ
ไม่ธรรมดานี่ว่ะต้องตีใกล้ๆแล้วเนี่ย
ตรงตัวเอาติดอยู่แล้วล่ะ <laughs> รุด
นี่ไงยังได้อยู่
ยอดผมน่ะนานทีผม
ปลาตะเพียนหางแดง
ตัวยัง
หมดแล้ว
เอาแล้วครับผม ปลากระเห นี่กระเหจะมีเส้นดำๆตรงหาง ถ้าตะเพียนหางแดงจะไม่มีเส้นดำๆ เอาละครับผม ตัวนี้ ตะเพียนหางแดง อุ้ย ไซส์สวยๆดูใกล้ๆไซส์สวยๆ <laughs> สุดยอดครับผม
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้ย เอาขึ้นตรงป่าย่าง
ขึ้นไม่ได้
ไม่กินตรงต้นไม้แห้งน่ะ ตกดูดิ
ติดหญ้าเหรอ
มาแล้วมาแล้วโอ้
โหไซส์สวยว่ะ
ตัวใหญ่อ่ะ
ตัวใหญ่อะ
ม้วนตัวใหญ่
ครับผม
ตัวเนี้ย
โอ้โหกำลังไซส์สวยเลย
อันนี้สวยสวยนี่ใหญ่
บางครับ
สวยเลย
ยอด
อ๋อ นี่ฮะ โหตัว3-4 ขีดเลยเนี่ยโหสุดยอดครับผม
เป่งตัวเป่ง
มันมากินตรงนี้ตรงต้นไม้แห้ง
เฮ้ยยิงเปล่ายิงเปล่า <laughs> โอ้โห ตัว
รวมมือทำไงอ่ะ
อ้าวโดนด่าดิ
ได้ปลาเปล่า
เอาครับ เดี๋ยวครับผม อยู่หรือเปล่าครับ
ดึงไปเลยดึงไป
โอเคโอเคครับเนี่ยครับตัวแรกครับ สวยสวยครับผม
สุดท้ายปลดล็อกรู้ว่าติดแบบของเขาอะ
ปลาผมเปล่า
ติดแบบเขาเหรอ
ครับดูครับ โชว์ดิโชว์โชว์
นี่ครับ
ครับผม
เพิ่งวันปลดล็อกตัวแรก
เอาลงไปดึงดีๆโอ้โหใช้สวยเว้ย
ครับผม
มองใช้สวยๆครับ
สวยครับ
มีแต่ปลานี้เนาะ
ครับ เริ่มกดแล้วนะครับผมนี่ครับ
โอ้โหเหยื่อยังไม่หมดเลย
ผม
อยู่ไหมจ๊อย
กินแมงก็ตัวใหญ่อะ
มีเวลานะครับนั่งซ่อมลอกอยู่ อุ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย อ๋อกำมังอีกแล้ว
ครับผม
กำมังอีกแล้วครับผม
ยอดครับ เดี๋ยวครับผม
นั่งซ่อมลอกอยู่ฮะ ฝีมือนะจ่อยอย่างเดียวเลยทีนี้ หรือครับหรืออย่างเดียว
เดี๋ยวนะครับผม
ยังซ่อมไม่ได้ อุปกรณ์ไม่มี อีกแล้วครับท่าน
โอ้ดึงแรงเลยอ่ะ
ดึงแรงไหม
แรงดิ
อุ้ยหลุด เนี่ยมันหลุดตรงหญ้านี่แหละ
โอ้ดึงแรงด้วยนะตัวเนี้ย มันเบ็ดโค้งเลยอ่ะ
โอ้
หลายตัวแล้วนะที่หลุดอ่ะ
ย
โค้งเลยอ่ะเบ็ดอ่ะ
ตายเลยตายเลย มาแล้วครับผม บังมาแล้วครับผม ไซส์เกือบสวย
โอ้ โหสวยเลย
มาแล้วครับผม บังไซส์สวยครับผม สุดยอดสุดยอด ลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะ ที่มาด้วยกันอีกฮะดูอีกฝั่ง อยู่ใกล้ๆกันครับผมเดี๋ยวเดินไปดู
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบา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 
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ย
เบาเบา
นี่ฮะ
ค่อยดึงค่อยดึงตอนนี้ตัดต่อเดี๋ยวตัดต่อตอนได้ปลาไงดึงขึ้นมาก่อน
ไม่มีหรอกไอ้ตอนตัด ตอนตัดมันไม่มีหรอก มันตัดออก
อันนี้ละของเขา
เออ
กล้องด้วย
โอ้
เอาภาพนี้ลงด้วยนะ
อันนี้ของจริงเลยลงไปเลยนะ
โอ้
พอแล้วแรงนะ
อ่า
เตือนแล้ว
โอเค ยังไม่พอนะ
แรงนี้ก็ยังไม่พอ
เดี๋ยวต้องไปเติมอีก
เติม
<laughs> โอเค ปลาไม่เน้นเน้นหาไว้ก่อนนะครับ
อันนี้ทีมงานไปวัน
<laughs>
ปัดยังกับลูกนี่เลย ไอ้ข้าวต้มมัดเลย
ตรงตอพอดีเลยนะตรงนั้นนะ
มือเริ่มนิ่งแล้ว
<laughs>
รอบนี้เช้ามา3รอบเลยมัน
ติดอะไร
ไม่ติดอะไรมึงไม่ยก
อันนี้ มีอะไรบ้าง
โอ้ทุกอย่างเลย
โอ้โหเหยื่อเหม็นด้วย
เดี๋ยวเหม็นว่าไอ้ขวดนั้นไอ้ขวดนั้น
เหม็นจนท้องขึ้นอ่ะ
อันนี้คือ
น้ำปลา
ส่วนผสมตัวที่เด็ด
ทีเด็ดเลยใช่ไหมโอ
ที่เด็ดให้ปลา
โอเค
โอเค
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหยื่อเหม็นเนี่ยเหยื่อมึง
เอาละ
อ้าว ไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเบ็ดทั้งนั้นเลย
เอาใช่ไง
ที่ตีเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย
ตีเมื่อกี้นี่ครับตีแล้วติดด้วย
โอ้โห
ตีไม่ธรรมดาด้วยติดเมียน้อยด้วย
แน่นอน <laughs> อ้าวไปว่าแต่เชได้ยังไงเนี่ย
เอาอีกแล้ว
<laughs> เอาอีกแล้วใช่ไหม โอเค
เลิกแล้วเลิกแล้วเมียน้อย
คดีเก่ายังไม่เสร็จเว้ยก็เอาคดีใหม่ก็แบบ
อย่าพูดดังผมไม่ยุ่งนะ
มึงดึงเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ให้กูดึงอะไรดึงขาไงวะ
<laughs> โหต่อเยอะมากครับ
บอกให้ดึงเหี้ย
ปลาไม่เน้นเน้นหาไปก่อนเน้นเอาตะกั่วมาปล่อย
ไม่ใช่เอาตะกั่วไปเนี่ย
<laughs>
ไม่วนกันได้นะ
แล้วครับผม
เดี๋ยวครับผม ของตั้มครับผม
ตะเพียนหางแดง
ขออย่าลืมติดตามกดใช้นะครับผมหาใครด้วยครับ
หาตะไคร้เลยใช่ไหม
ครับผม เอาครับไปครับก็นี่เวลาประมาณ บ่าย 2ครับผม ตอนนี้ก็ ยังลุ้นกันอยู่ครับ เดี๋ยวก็รออีกทีครับ
เอาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผม
ไปครับผมอย่าลืมกดขาใครด้วยนะครับ
กดขาตะไคร้
นะครับผม
โอเคครับผม
ครับผม
กดไลค์กดแชร์กดขาตะไคร้
กดใจกดแชร์กดกระไคร้ด้วยนะครับผมขาไคร้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ไปดูหนังท้าดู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 โอ้โหไปดูหนังท้าดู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 โอ้โห สุดยอดเลยตัวเนี้ย
มันดึงแบบนี้แม่
โอ้ดึง สุดยอดตัวเนี้ย โอ้ดึง ฮะ เออ โอ้ดึงแรงนะตัวเนี้ย
อุ้ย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 ดึงแล้วอ่ะ เบ็ดแบบว่านี่เลยอ่ะ เบ็ดแบบ เบ็ดเกือบตก
กล้องไม่ได้เปิดมาทางนี้เลยใจเอ้ย
เออตัวใหญ่อ่ะ
ใหญ่มากเลย ครึ่งโลแล้วมั้งกำลังตัวเนี้ย
ใช่ใช่
ได้เปิดกล้องมาเนี่ย เปิดอยู่
ดูมันแบบโก่งมากเลย
โอ้โห 3-4 ขีดนะครับผมตัวนี้ กำลังไซส์สวยมากเลย สุดยอดแล้วเบ็ดนัดจอยครับผมนัดจอยไว้นู่นดึงหญ้าขึ้นอยู่ มันไม่เปรี้ยว
อะไรไม่เปรี้ยว
มะม่วง
มะม่วงเลยพี่เกลือ
มะม่วงมะม่วงมะม่วงมันไม่เปรี้ยวมันไม่ต้องกิน
ติดอีกแล้วเลย
ดู
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ติดเลยอ่ะ
ฝั่งนี้เขาติดไวมากเลยนะฝั่งเนี้ยเออ ไม่ได้โม้นะเนี่ยของจริงดูเนี่ย
เนี่ยมันแดกมะม่วงเลย
บอกเจ้ามนมาตวัด เนี่ย
ไหน
ฝั่งนี้ดีกว่าเนี่ย
เกี่ยวหางด้วย
ฝั่งนี้เขาได้ปลากันบ่อยมาก
เฮ้ย ปลานะใช้ปากกินไม่ใช่ใช้หางกิน
โอ้เกี่ยวหางด้วยครับผม
เดี๋ยวจัดอ่ะ
ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
เดี๋ยวจัดอ่ะ
เกี่ยวหางอ่ะดูดิ คนมันหมานอ่ะไอ้
โอ้ยฝั่งนู้นหมานเลย ฝั่งนู้นยิ่งหมาน
อันนี้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
โอ้ยฝั่งนู้นอ่ะ4 ชั่วโมงยังไม่ได้เลย
ไม่ใช่ปลาหลุดแล้ว
มาดู
นี่ถ้ามีหญ้าหลุดไปแล้วเนี่ย เปิดกล้องยัง
เปิดแล้ว
ครับผม สวยเลยครับ อ๋อก็ลืมกดกากระไคร้ผักอีตู
ฮะกดข่าตะไคร้
ผักอีตู มะกรูด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
แล้วก็
พริกเผา
ใบกะเพราด้วยครับผม
ใบกะเพรา
พริกเผาด้วย
พริกเผาด้วยอย่าลืมกดนะครับ
ไปเร็วไปปิดคลิป
ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงนะครับผม ต้องเดินทางอีกไกลครับต้องเก็บของตอนนี้ก็เก็บของกันหมดแล้วนะฮะทริปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม วันนี้ก็ ขอลาเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปดูปลาที่เราได้กันครับผม
ครับผม
สรุปผลงาน
3 โล
3 โลได้เหรอ
3 โลกระชังไง
3 โลกระชัง <laughs> ไปดูปลาที่เราได้กันครับวันนี้
ครับผม
ไซส์สวยครับแต่ห่างตัว โอ้โหนี่ครับผม กำลังไซส์สวยทั้งนั้นเลยนะครับผม
สวยครับ สุดยอดครับผม วันนี้ก็ เก็บของเรียบร้อยกลับแล้วครับผมบ้านอยู่ไกลครับ ขออย่าลืมกดข่าตะไคร้ติดตามเลยนะครับผมทีมงานต้อมฟิชชิ่งครับขอบคุณครับ
ครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับผมเก็บของเรียบร้อยต้องเดินทางอีกไกลครับผม ลาเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ